อาโลกกสิณ แสงสว่างเหนือกาลเวลา พลังแห่งการหยั่งรู้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและเงาที่บดบังจิตใจของผู้คน ยังคงมีศาสตร์เร้นลับอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมานับพันปีในสายธารแห่งพุทธธรรม ศาสตร์ที่ว่าด้วยการเพ่งอารมณ์ให้เกิดสมาธิขั้นสูงสุด จนบังเกิดเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกภายในและโลกภายนอกได้ นั่นคือกสิณ กสิณทั้ง 10 ประการเป็นหนึ่งในกรรมฐาน 40 ที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้ใช้เป็นอุบายในการเจริญสมาธิถึงขั้นอัปปนาสมาธิหรือฌาน ซึ่งเป็นสมาธิอันแน่วแน่และมั่นคง แต่ในบรรดากสิณทั้งหมดนั้น มีอยู่กสิณหนึ่งที่เปี่ยมล้นไปด้วยอานุภาพแห่งการเปิดโลก และส่องธรรม กสิณนั้นคือ อาโลกกสิณ หรือที่เรียกกันอย่างสามัญว่า กสิณแสงสว่าง นี่คือเรื่องราวของแสงสว่างที่ไม่ใช่เพียงแสงจากตะเกียงหรือดวงอาทิตย์ หากแต่เป็นดวงแก้วแห่งการรู้แจ้งที่สถิตอยู่ในห้วงลึกของจิตวิญญาณ เป็นสารคดีเชิงสำรวจความเชื่อ พลังเร้นลับ และความขลังของวิชาโบราณที่นำพาผู้ศรัทธาสู่การเป็นผู้มีตาทิพย์และผู้เห็นแจ้งในทุกสรรพสิ่ง มนตราแห่งกสิณ รากฐานและภูมิปัญญาโบราณ กสิณคืออะไร คำว่ากสิณนั้นมาจากภาษาบาลี แปลว่า วัตถุที่เพ่ง หรือเครื่องหมายที่เพ่ง เป็นกรรมฐานที่ใช้วัตถุหรืออารมณ์ภายนอก เป็นฐานในการเจริญสมาธิ เมื่อจิตเพ่งจ้องและรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์นั้นอย่างต่อเนื่อง ภาพของกสิณจะถูกนำเข้าสู่จิตใจ และกลายเป็นอุคคหนิมิต หรือภาพติดตา และพัฒนาไปเป็นปฏิภาคนิมิต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่สภาวะฌาน กสิณทั้ง 10 แบ่งออกเป็น 4 หมวดหมู่หลัก ได้แก่ 1. ปฐวีกสิณ ดิน อาโปกสิณ น้ำ เตโชกสิณ ไฟ วาโยกสิณ ลม 2. นิลกสิณ สีเขียวหรือน้ำเงิน ปีตกสิณ สีเหลือง โลหิตกสิณ สีแดง โอตาตกสิณ สีขาว 3. อาโลกกสิณ แสงสว่าง 4. อากาสกสิณ ช่องว่าง ความสำคัญของแสงในทางธรรมและทางขลัง ในทางศาสนาและไสยเวทโบราณ แสงสว่างไม่ใช่เพียงการปราศจากความมืด แต่คือสัญลักษณ์ของปัญญา ญาณ การรู้แจ้ง และพลังงานศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้มีแสงสว่างแห่งธรรม การบรรลุธรรมคือการเห็นแสง คือการเห็นความจริง เมื่อพูดถึงอำนาจและอิทธิฤทธิ์ พลังงานที่ปรากฏมักจะมาในรูปของแสง เช่น รัศมี หรือดวงแก้ว อาโลกกสิณจึงไม่ได้เป็นเพียงกรรมฐาน แต่เป็นวิชาศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงผู้ฝึกเข้ากับพลังงานแห่งความสว่างบริสุทธิ์ของจักรวาล ซึ่งผู้สำเร็จจะสามารถเห็นสิ่งที่คนธรรมดาไม่อาจเห็นได้
อาโลกกสิณ แสงสว่างเปิดโลก กสิณแห่งการหยั่งรู้ ในตำราโบราณกล่าวไว้ว่า อาโลกกสิณเป็นกสิณที่สร้างอานิสงส์สำคัญที่สุดประการหนึ่ง คือการบรรลุทิพยจักขุญาณ หรือตาทิพย์โดยตรง เพราะการเพ่งแสงสว่างอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นปฏิภาคนิมิตที่สว่างไสว จะช่วยให้จิตใจของผู้ปฏิบัติบริสุทธิ์ผ่องใส และมีพลังงานดุจดวงแก้ว ทิพยจักขุญาณไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การเห็นผีสางเทวดาเท่านั้น แต่หมายถึงการเห็นด้วยตาที่บริสุทธิ์ของทิพย์ ซึ่งรวมถึงการเห็นอดีตอนาคต สามารถหยั่งรู้อดีตของตนเองและผู้อื่น หรือทำนายเหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างแม่นยำ เป็นส่วนหนึ่งของปุพเพนิวาสานุสติญาณ การเห็นกฎแห่งกรรม สามารถเห็นการจุติหรือการเกิด และการเคลื่อนหรือการตายของสรรพสัตว์ตามอำนาจของกรรม เป็นส่วนหนึ่งของจุตูปปาตญาณ การเห็นสถานที่ห่างไกล สามารถอธิษฐานจิตให้มองเห็นเหตุการณ์หรือบุคคลที่อยู่ห่างไกลได้ ประหนึ่งอยู่ตรงหน้า การเห็นภพภูมิ สามารถติดต่อหรือมองเห็นเหล่าเทวดา พรหม หรือวิญญาณในภพภูมิต่างๆได้ เบื้องหลังความขลัง วิธีการฝึกที่แฝงด้วยมนตรา การฝึกอาโลกกสิณนั้นมีหลายวิธี แต่หลักการสำคัญคือ การหาจุดกำเนิดแสงที่เหมาะสม เพื่อให้จิตจับอารมณ์ได้ต่อเนื่องและมั่นคง ตำราโบราณกล่าวถึงอารมณ์กสิณหรือวัตถุที่เพ่งดังนี้ แสงสว่างจากรูเล็กๆ เช่น แสงแดดที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆ หรือรอยร้าวบนฝาผนัง แสงนี้จะมีความบริสุทธิ์และมีขอบเขตที่จำกัด ดวงแก้วหรือวัตถุที่สว่าง การเพ่งดวงแก้วใสที่สะท้อนแสง หรือการเพ่งดวงแก้วมณีจินดามณี แสงจากดวงอาทิตย์ยามอัสดง หรือดวงจันทร์ในคืนเดือนเพ็ญ ในสมัยโบราณอาจใช้วิธีเพ่งดวงอาทิตย์ยามใกล้ลับฝา เมื่อแสงอ่อนโยน หรือเพ่งแสงจันทร์ในคืนเดือนเพ็ญ ขั้นตอนแห่งความขลัง การสร้างอารมณ์ ผู้ฝึกจะนั่งในที่สงบ เพ่งจ้องไปที่ดวงกสิณแสงสว่าง พร้อมบริกรรมในใจว่า อาโลกัง อาโลกัง แสงสว่าง แสงสว่าง ด้วยจิตใจที่แน่วแน่และไม่วอกแวก เมื่อฝึกอย่างต่อเนื่อง ภาพแสงสว่างที่เห็นด้วยตาเปล่าจะหายไป แต่จะปรากฏภาพแสงสว่างขึ้นในใจ เรียกว่าปฏิภาคนิมิต ภาพนี้จะมีความสว่าง บริสุทธิ์ และใหญ่โตขึ้นตามกำลังสมาธิ อาจมีลักษณะเป็นดวงกลม สีขาวบริสุทธิ์ ราวกับดวงอาทิตย์ยามเที่ยงที่ไม่มีความร้อน ซึ่งนี่คือประตูที่จะเปิดไปสู่สภาวะฌานและญาณวิเศษนั่นเอง แต่การฝึกอาโลกกสิณให้บรรลุผลไม่ใช่เรื่องง่ายดังกล่าวไว้ขึ้นต้นนี้ ผู้ฝึกต้องมีความพร้อมทั้งทางกายและทางใจ รวมทั้งต้องมีความเข้มแข็งในการรักษาศีล
อานุภาพและปาฏิหาริย์ของผู้สำเร็จกสิณแสง เมื่อดวงจิตของผู้ปฏิบัติ รวมเป็นหนึ่งเดียวกับปฏิภาคนิมิตอันบริสุทธิ์ของแสงสว่างได้แล้ว สภาวะแห่งฌานที่สี่จตุตถฌานก็บังเกิดขึ้น ณ จุดนี้เอง พลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของอาโลกกสิณก็เริ่มสำแดงเดชออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ พลังนี้ไม่ใช่เพียงแค่พลังจิต แต่เป็นพลังงานแห่งธาตุแท้ที่ถูกควบคุมด้วยเจตจำนงอันบริสุทธิ์ การเนรมิตและอธิษฐานจิต การควบคุมแสงและเงา อำนาจสำคัญประการแรกของผู้สำเร็จอาโลกกสิณคือการเนรมิตหรืออธิษฐานให้เป็นไปตามความต้องการผ่านพลังแห่งแสงสว่าง ซึ่งรวมถึงการกำจัดความมืด ผู้ทรงกสิณแสงสามารถอธิษฐานให้เกิดแสงสว่างจ้าขึ้นในสถานที่ที่มืดมิดได้อย่างฉับพลัน แสงนี้ไม่ใช่แสงจากไฟฉายหรือตะเกียง หากเป็นแสงที่เปล่งออกมาจากอำนาจจิตโดยตรง ว่ากันว่าในสมัยโบราณ พระอรหันต์หรือฤาษีผู้ทรงกสิณแสง มักใช้แสงนี้เพื่อส่องทางในการเดินทางยามค่ำคืน หรือใช้ในการแสดงธรรมในที่ลับแลที่ไม่มีเครื่องมือให้แสงสว่าง การทะลุมิติแห่งการมองเห็น ทิพยจักขุญาณ นี่คืออานิสงส์หลักที่โดดเด่นที่สุดของอาโลกกสิณ ด้วยการอธิษฐานแสงที่เพ่งได้ให้แผ่กระจายออกไป ส่องทะลุสิ่งกีดขวางต่างๆ กำแพง ภูเขา หรือแม้แต่ระยะทางอันไกลโพ้น จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการมองเห็นอีกต่อไป
ผู้สำเร็จกสิณจึงสามารถเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีกซีกโลกได้ชัดเจน ราวกับมองผ่านกล้องวงจรปิดที่ซูมได้ไม่มีขีดจำกัด การแปลงสภาพทางจิตวิญญาณ ในทางความเชื่อทางไสยเวทและอิทธิฤทธิ์พลังของแสงสว่างบริสุทธิ์ยังถูกใช้เพื่อชำระล้าง และป้องกันอำนาจฝ่ายมืดต่างๆ แสงจากกสิณถือเป็นอริยรัศมีที่เหล่าภูตผีปีศาจหรือคุณไสยมนต์ดำมิอาจต้านทานได้ กล่าวกันว่าเพียงแค่ผู้ทรงกสิณแผ่เมตตา พร้อมกับนึกถึงดวงกสิณแสงสว่าง พลังงานลบเหล่านั้นจะสลายตัวไปทันที การอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติธรรม แสงสว่างนี้ยังเป็นกุศโลบายชั้นเลิศที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่น สามารถกำหนดอารมณ์และรวมสมาธิได้ง่ายขึ้น เพราะแสงที่เนรมิตขึ้นนั้นเป็นอารมณ์ที่สงบ เย็น และเป็นบวก ช่วยให้จิตใจผ่องใส อำนาจแห่งการหยั่งรู้และความเร้นลับ พลังของอาโลกกสิณไม่ได้หยุดอยู่แค่การมองเห็นสิ่งที่อยู่ไกล มันคือการมองทะลุเปลือกนอกเข้าไปสู่แก่นแท้ของความเป็นจริง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่กสิณแสงสว่างได้รับความเชื่อถืออย่างสูงในเรื่องการพยากรณ์และการเข้าถึงความรู้เร้นลับ การส่องกรรม ในโลกแห่งความเชื่อ การกระทำของมนุษย์ถูกบันทึกไว้ในพลังงานที่เรียกว่า กรรม ผู้สำเร็จอาโลกกสิณสามารถใช้แสงบริสุทธิ์ของตนส่องย้อนเข้าไปในกระแสแห่งกรรมนั้นทำให้เห็นถึงวิบากกรรมทั้งดีและร้ายที่ผู้คนได้กระทำไว้ในอดีตชาติได้อย่างชัดเจน การทำนายของท่านจึงไม่ได้อาศัยการตีความจากไพ่หรือลายมือ แต่มาจากการเห็นแจ้งด้วยทิพยจักษุ การค้นหาของที่หาย ตำนานเล่าขานถึงครูบาอาจารย์ผู้ทรงกสิณที่สามารถช่วยชาวบ้านค้นหาของมีค่าที่สูญหายไป หรือแม้กระทั่งชี้ตำแหน่งของสมบัติที่ซ่อนอยู่ในผืนดินได้ โดยใช้พลังของแสงสว่างในการเจาะทะลุมวลสารของแผ่นดิน เพื่อดูว่ามีวัตถุใดซ่อนอยู่ภายในไหม การสื่อสารกับภพภูมิชั้นสูง แสงสว่างเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ผู้ทรงอาโลกกสิณจึงมีคลื่นพลังงานที่เข้ากันได้ดีกับเหล่าเทวดา พรหมและกายทิพย์ชั้นสูง ทำให้การสื่อสาร การขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การรับโอวาทธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไปได้อย่างง่ายดาย แสงสว่างที่เกิดขึ้นจากฌานนั้นไม่ใช่แสงที่ตาเนื้อเห็นได้ แต่เป็นแสงที่เกิดขึ้นในดวงจิต เปรียบเสมือนดวงแก้วมณีที่ส่องสว่างทั้งโลกภายในและโลกภายนอก เมื่อใดที่จิตรวมกับแสงนั้นได้แน่นแฟ้น ทุกความลับในจักรวาลย่อมปรากฏชัดแก่เรา บันทึกโบราณจากสายวิปัสสนาจารย์
เรื่องเล่าจากปรมาจารย์และตำนานศักดิ์สิทธิ์ ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาและไสยเวทของไทย มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์ และฤาษีที่สำเร็จในอาโลกสิณ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ได้กลายเป็นตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผู้เปิดเผยวิชาตาทิพย์ หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่เปิดเผยเรื่องราว และวิธีการฝึกอาโลกสิณอย่างกว้างขวาง และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในยุคปัจจุบันคือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าสุง ท่านได้ถ่ายทอดวิชาทิพยจักขุญาณ ซึ่งมีรากฐานมาจากการฝึกกสิณแสงสว่างนี้อย่างละเอียด วิชาแสงแก้ว หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้แนะนำให้ผู้ปฏิบัติใช้ดวงแก้ว หรือการเพ่งแสงเทียน เป็นอุบายในการสร้างอารมณ์กสิณ ท่านเน้นย้ำว่า เมื่อภาพนิมิตของแสงสว่างปรากฏชัดแล้ว ให้น้อมนำภาพแสงนั้นมาประดิษฐานไว้ที่ศูนย์กลางกาย หรือที่ตาที่สามมโนทวารเพื่อให้แสงนั้นส่องออกไป อิทธิฤทธิ์ทางธรรม ลูกศิษย์ลูกหาต่างยืนยันถึงความแม่นยำในการพยากรณ์ และการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าของท่าน หลวงพ่อมักจะกล่าวถึงการไปเยี่ยมชมแดนพระนิพพาน และการสื่อสารกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ผ่านทางญาณ ซึ่งความสามารถเหล่านี้ถูกเชื่อว่าล้วนเกิดจากอำนาจของทิพยจักขุญาณ ที่สมบูรณ์จากอาโลกสิณ ตาทิพย์ไม่ใช่เรื่องมายา มันคือพลังงานที่เกิดจากสมาธิที่แน่นแฟ้น เมื่อจิตเป็นแสงสว่างบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีสิ่งใดจะปิดบังการเห็นได้อีกต่อไป คำสอนจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตำนานฤาษีและการใช้แสงสร้างโลก ย้อนกลับไปในยุคที่ธรรมเนียมของการฤาษีวิทยา เฟื่องฟูในดินแดนสุวรรณภูมิ ฤาษีผู้บำเพ็ญตบะมักจะฝึกกสิณเพื่อให้อิทธิฤทธิ์ ฤาษีในถ้ำมีเรื่องเล่าถึงฤาษีบางรูปที่อาศัยอยู่ในถ้ำมืดมิดมานานนับ10 ปี ท่านใช้อาโลกสิณเป็นดวงประทีปในการดำเนินชีวิต กล่าวคือ เมื่อท่านต้องการแสงสว่าง ท่านเพียงแต่อธิษฐานจิตให้ดวงกสิณแสงที่ท่านเพ่งได้นั้น เปล่งประกายออกมาจากดวงตาหรือจากศูนย์กลางกาย แสงนั้นสว่างจ้า พอที่จะทำให้ถ้ำทั้งถ้ำสว่างไสวได้โดยไม่ต้องใช้ไฟ หรือเชื้อเพลิงใด ๆ การรักษากายทิพย์ ในตำราไสยศาสตร์โบราณเชื่อว่า แสงสว่างจากกสิณสามารถใช้ในการเยียวยารักษากายทิพย์หรือซ่อมแซมวิญญาณที่ได้รับความเสียหาย จากการโดนคุณไสยหรือถูกรบกวนจากพลังงานลบได้ โดยการแผ่แสงบริสุทธิ์เข้าไปในร่างกายของผู้ป่วย เสมือนเป็นการชาร์จพลังงานให้กับระบบธาตุในร่างกายให้กลับมาสมดุล พลังเร้นลับในวัตถุมงคล ในแวดวงวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลัง ความเชื่อเกี่ยวกับอาโลกสิณก็ปรากฏอย่างชัดเจน พระเครื่องทรงพลัง พระเกจิอาจารย์หลายท่านที่สำเร็จวิชาอาโลกสิณเมื่อทำการปลุกเสกวัตถุมงคล มักจะบรรจุพลังแห่งแสงสว่างนี้เข้าไปในองค์พระหรือเครื่องราง ว่ากันว่าวัตถุมงคลที่ผ่านการปลุกเสกด้วยกสิณแสงจะมีรัศมี หรือพลังป้องกันที่เข้มข้น สามารถขับไล่สิ่งอัปมงคล และนำมาซึ่งความโชคดีและความสว่างไสวในชีวิตของผู้ครอบครอง ดวงแก้วสารพัดนึก ดวงแก้วที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการฝึกอาโลกสิณเมื่อได้รับการอธิษฐานจิตอย่างต่อเนื่อง จะกลายเป็นวัตถุที่มีพลังจิตอัดแน่น เชื่อกันว่าสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการอธิษฐานขอพร หรือใช้เป็นสื่อกลางในการกำหนดสมาธิ เพื่อเข้าถึงสภาวะที่จิตโปร่งใสได้
อาโลกสิณในมุมมองทางวิทยาศาสตร์จิต แม้ว่าเรื่องราวของอาโลกสิณจะเต็มไปด้วยความเชื่อและปาฏิหาริย์แต่เมื่อพิจารณาในแง่ของจิตวิทยาและประสาทวิทยา ก็สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ในเชิงของสมาธิและการทำงานของสมอง การหลอมรวมของจิตใต้สำนึก การเพ่งวัตถุหรือกสิณเป็นการฝึกให้จิตจดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียวเป็นเวลานาน เมื่อถึงจุดหนึ่ง สมองจะเข้าสู่สภาวะ Trained Attention ที่สามารถตัดขาดจากสิ่งเร้าภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ ปฏิภาคนิมิตคืออะไร การเกิดปฏิภาคนิมิตหรือภาพแสงที่บริสุทธิ์ อาจถูกอธิบายในทางวิทยาศาสตร์จิตว่า เป็นปรากฏการณ์ที่จิตใต้สำนึก สร้างภาพจำลองที่สมบูรณ์แบบของอารมณ์ที่เพ่งขึ้นมาเอง การรวมของจิตกับภาพนี้เป็นนกลไกที่นำไปสู่สภาวะ Altered State of Consciousness หรือฌาน พลังแห่งการคิดสร้างสรรค์ แสงสว่างในความรู้สึกของผู้ฝึก ไม่ใช่แค่แสงที่ตาเห็น แต่คือความโปร่งใสของจิต ซึ่งเป็นสภาวะที่สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด เมื่อจิตเข้าสู่สภาวะนี้ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การเชื่อมโยงข้อมูล และการเข้าถึงข้อมูลที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในจิตใต้สำนึก ซึ่งอาจถูกตีความเป็นการหยั่งรู้ หรือเห็นอดีต ก็ย่อมเกิดขึ้นได้อย่างไม่น่าแปลกใจ
5.2 พลังงานที่วัดค่าไม่ได้ แม้ว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ จะยังไม่มีเครื่องมือใดที่สามารถวัดค่าพลังงานที่ออกมาจากดวงกสิณของผู้สำเร็จได้โดยตรง แต่มีการศึกษาในด้าน Biofeedback และ Brainwave Entrainment ที่แสดงให้เห็นว่า การทำสมาธิขั้นลึกสามารถเปลี่ยนแปลงคลื่นสมอง เช่น คลื่นเทตาและเดลต้า และการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติได้อย่างมีนัยสำคัญ ความเชื่อกับการสร้างความเป็นจริง ในทางความเชื่อ พลังงานที่เปล่งออกมาจากกสิณคือเจตสิกพลัง ที่สามารถส่งผลกระทบต่อโลกภายนอกได้ การอธิษฐานให้เกิดแสงสว่าง หรือการมองเห็นระยะไกล อาจเป็นผลมาจากการรวมพลังเจตจำนงที่เข้มข้น จนสามารถทำลายข้อจำกัดทางกายภาพตามความเชื่อของผู้ฝึก ได้เป็นหลักการเดียวกันที่กล่าวถึงในวิชาไสยศาสตร์แขนงต่างๆ การสร้างความมั่นคงทางจิตวิญญาณ โดยไม่คำนึงถึงอิทธิฤทธิ์ ปฏิภาคนิมิตของอาโลกกสิณเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และสงบ การที่จิตได้จับอยู่กับอารมณ์ที่สงบและสว่างไสวนี้อย่างต่อเนื่อง ช่วยบำบัดความเครียด ความฟุ้งซ่าน และความมืดมัวในจิตใจได้อย่างล้ำซึ้งทำให้ผู้ฝึกมีสติและปัญญาที่เฉียบคมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กสิณแสงในยุคปัจจุบัน แสงสว่างที่ไม่เคยดับ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าและผู้คนหันมาสนใจโลกวัตถุมากขึ้น อาโลกกสิณก็ยังคงดำรงอยู่ และถูกนำมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น 1. การฝึกสมาธิในชีวิตประจำวัน สำหรับคนยุคใหม่ การฝึกกสิณแสงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนั่งเพ่งดวงกสิณที่สร้างขึ้นตามตำราอีกต่อไป แต่ถูกปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป แสงจากจอภาพ ผู้ปฏิบัติบางท่านใช้จุดแสงบนจอคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่หน้าจอที่สว่างในที่มืด เป็นอารมณ์ในการเพ่ง เพื่อเริ่มต้นทำความคุ้นเคยกับแสงสว่าง แม้ว่าวิธีนี้จะถูกทักท้วงจากครูบาอาจารย์บางท่านว่า อาจไม่บริสุทธิ์เท่าแสงธรรมชาติ การใช้เทคโนโลยีการมองเห็น มีการใช้วิดีโอ หรือภาพเคลื่อนไหวที่มีแสงสว่างและสีขาวบริสุทธิ์ เพื่อช่วยให้ผู้ฝึกสร้างปฏิภาคนิมิตได้ง่ายขึ้นในระยะเริ่มต้น 2. การเชื่อมโยงกับพลังบวกและแรงดึงดูด ความเชื่อเรื่องพลังงานบวกและกฎแห่งแรงดึงดูด หรือ Law of Attraction ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน มีหลักการคล้ายคลึงกับแก่นแท้ของอาโลกกสิณ พลังแห่งแสงสว่าง การฝึกกสิณแสงคือการปรับคลื่นพลังงานของจิตใจให้อยู่ในสภาวะที่สว่าง บริสุทธิ์ และเป็นบวกอย่างสูงสุด เมื่อจิตอยู่ในคลื่นความถี่เช่นนี้ ก็จะสามารถดึงดูดแต่สิ่งดีงาม ความสำเร็จ และความสุขเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ตามหลักการที่ว่า คลื่นพลังงานที่คล้ายกันจะดึงดูดเข้าหากัน
การสร้างออร่าที่เปล่งประกาย ผู้ที่ปฏิบัติอาโลกสิณอย่างต่อเนื่อง มักจะมีบุคลิกภาพที่ดูสงบ มีเมตตา และมีออร่าที่เปล่งประกายออกมาจากภายใน ใบหน้าจะอิ่มเอิบผ่องใส ซึ่งเป็นผลมาจากความบริสุทธิ์ของจิตที่ถูกชำระล้างด้วยพลังแห่งแสงสว่าง อาโลกสิณและอนาคตของการหยั่งรู้ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ผู้คนกลับต้องการความจริงที่แท้จริงมากขึ้น อาโลกสิณจึงถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงความรู้ที่อยู่เหนือข้อมูล ญาณทัศนะ ความสามารถในการมองเห็นด้วยทิพยจักรจะช่วยให้มนุษย์สามารถแยกแยะความจริงออกจากมายาได้ และใช้ชีวิตอยู่บนหลักการของสติและปัญญาได้อย่างแท้จริง การเชื่อมต่อกับจักรวาล แสงสว่างเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของจักรวาล การฝึกอาโลกสิณคือการเชื่อมต่อจิตเข้ากับพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ของจักรวาลทำให้มนุษย์เข้าใจถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทุกสรรพสิ่ง
สรุป แสงสว่างสู่การพ้นทุกข์ อาโลกกสิณหรือกสิณแสงสว่าง ไม่ใช่เพียงแค่วิชาการเพ่งวัตถุ แต่คือการเดินทางอันล้ำลึก เข้าไปสู่แก่นแท้ของดวงจิต เป็นศาสตร์และศิลป์แห่งการควบคุมธาตุและเปิดประตูสู่มิติแห่งญาณทัศนะ ตำนาน เรื่องเล่า และความเชื่อที่เต็มไปด้วยความขลัง และอิทธิฤทธิ์ต่างๆ ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงอำนาจอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในสมาธิขั้นสูงสุด หากเรามองข้ามปาฏิหาริย์เชิงกายภาพไป สิ่งที่อาโลกกสิณมอบให้ที่แท้จริงคือ ดวงตาแห่งปัญญา ที่สามารถมองเห็นความจริงของโลกและชีวิตได้ แสงสว่างที่เกิดจากการฝึกนี้ ไม่ใช่แสงที่เอาไว้ส่องทางในความมืด แต่เป็นแสงที่เอาไว้ส่องทำลายอวิชชา ความไม่รู้ ความหลง และความมืดมัวในจิตใจ เมื่อใดที่ผู้ปฏิบัติสามารถรวมจิตเข้ากับดวงกสิณแสงได้อย่างสมบูรณ์ ผู้นั้นก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ไร้ซึ่งเงามืดใด ๆ ในตัวอีกต่อไป และนั่นคือหนทางอันยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาไปสู่ความหลุดพ้นจากกองทุกข์อย่างแท้จริง อาโลกกสิณจึงยังคงเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่ล้ำค่า และเป็นแสงสว่างแห่งความหวัง ที่ส่องนำทางให้แก่ผู้ที่แสวงหาความจริง และความสงบแห่งจิตใจ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ตาม แสงแห่งปัญญานี้จะยังคงสว่างไสวอยู่เสมอ รอคอยผู้ที่พร้อมจะเปิดใจรับมัน